มื้อนี้ก็มาพบกับคิมถิ่นอีสานครับผม เรื่องราวสาระความรู้ของกล้วยหอมทองครับ อ่า มื้อนี้ผมก็สิมาพูดถึงหน่อกล้วยหอมทองสายพันธุ์ท่ายางครับผม ซึ่ง ผมก็ปลูกครับผมเนาะ ปลูกนี่มีแต่สายพันธุ์ท่ายางครับต้นสูงสูงนี่ครับ ปลูกเป็นจำนวนประมาณห้าสิบหน่อประมาณนี้ล่ะครับ ต้นเพิ่นจะสูงจะใหญ่ครับผมบริเวณนี้นะ อ่า คลิปนี้ก็สิมาเว้าถึงเรื่องหน่อของเพิ่นครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวก่อนสิเว้าเรื่องหน่อนี่เราต้องเว้าเรื่องแม่พันธุ์เนาะ เรื่องต้นแม่เพิ่นก่อน ต้นแม่เพิ่นนี่ผมเฮ็ดได้สูงสุดครับหกโล เอ้ย แปด แปดโลหกครับผม แปดกิโลหกขีดสำหรับหวีนะ ผมตัดกล้วยอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่ามื้อ บ่แม่นสามเจ็ดสามแปดครับ เพราะผมปล่อยนะ ผมลองเบิ่ง ผมตัดอยู่ประมาณสี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดมื้อนี่ล่ะครับ กล้วยที่หวีใหญ่ที่สุดคือแปดโลหกขีดครับผม อ่า เบาที่สุดหวีสุดท้ายสี่โลแปดครับผม นี่ครับ มาเบิ่งลักษณะของต้นของหน่อเพิ่นครับ หน่อพวกนี้เป็นหน่อที่ผมตัดแม่เพิ่นออกละ <coughs> ตัดแม่เพิ่นออกเพิ่นก็สิประมาณนี้ครับผม เป็นหน่อติดแล้ง ให้ปุ๋ยบ่ได้ครับ ให้ปุ๋ยแล้วย้านเพิ่นตาย ให้ได้แต่น้ำ สิประมาณลักษณะนี้ครับ แต่ก็มีต้นใหญ่ต้นสูงแล้วครับผมนี่ เพื่อให้มันฮอดหน้าฝนครับ ประมาณพฤษภามิถุนาก็สิแยกขุดออกครับผม ขุดออกเพื่อจะไปปลูกต่อนี่ครับ ลักษณะของหน่อเพิ่นก็สิใหญ่แหน่ ใหญ่สูงแข็งแรงครับผมเบิ่งลักษณะของหน่อ สายพันธุ์ท่ายางนี่ตามที่ปลูกมาแทบสิบ่เป็นโรคเลยครับ แทบสิบ่เป็นโรคหน่อแข็งแรงหน่อใส สวยงามครับ ครับผมหน่อน้อยน้อยแบบนี้ก็ปลูกได้เบิดครับ คือว่าบ่เกี่ยวนะ ให้แต่เรารดน้ำปุ๋ยให้ได้ก็บ่มีปัญหาล่ะครับผม กล้วยเพิ่นมักน้ำ นี่ครับเบิ่งลักษณะ คันผมปลูกผมจะมักปลูกหน่อแค่นี้ครับ ผมจะปลูกหน่อบ่ใหญ่ แต่ว่าปลูกหน่อใหญ่ก็บ่เป็นหยังครับ หน่อใหญ่ก็แข็งแรงคือกัน ก็ใหญ่คือกัน แต่หวีเพิ่นก็สิน้อยแหน่ ผมมักหน่อประมาณนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งหวีเพิ่นที่ยังบ่ทันได้ตัดนะ เครือเพิ่นที่บ่ทันได้ตัด หน่อเพิ่นก็งามครับผม รู้สึกว่าสิงามเป็นพิเศษแหน่ สายพันธุ์ท่ายางนี่ครับ หน่อแหลมๆสูงๆใหญ่ๆนี่ครับผม ประมาณเจ็ดหวีได้ น่าจะประมาณเจ็ดหวีครับ ใหญ่สวยงามครับผม อันนี้เป็นเครือที่เพิ่นกำลังออกมาใหม่ ประมาณเจ็ด ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะตัดได้แล้วครับ แต่ถามว่าตอนนี้ตัดได้บ่ก็ตัดได้ครับ แต่ว่าผมก็จะรอให้เพิ่นเต็มที่กว่านี้ก่อนเนาะ ในลักษณะแบบนี้ อืม เบิ่งครับ นี่ หน่อเพิ่นก็จะออกสวย งาม แข็งแรง ย้ำเนาะครับเนาะ กล้วยหอมทองนี่ต้นแฮ่งสูงหวีแฮ่งแต่หลายครับ เราบ่ต้องย้าน อืม ครับผมนี่ ออก อืม ครับเบิ่งลักษณะของต้นของหน่อ ตัดออกไปแหน่ล่ะครับ ตัดจำหน่ายล่ะ เนาะครับผม จะตกเครือมาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ มาเบิ่งพี่น้องที่อยากได้หน่อ ก็ให้รอก่อน <laughs> ครับผม บ่ทันให้ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้ง อากาศร้อนจัดครับผม ปลูกถามว่าเกิดบ่เกิดครับ แต่ว่าโอกาสสิสมบูรณ์เต็มร้อย โอ้ ยากครับผม โอกาสที่สมบูรณ์เต็มร้อยนี่ยากแรง เพราะว่า <clears throat> ด้วยอากาศด้วยอิหยังต่างๆครับ แดดมันลวก แดดลวกต้นตายครับผม ของผมอะ ให้น้ำก็ให้ โอ้ เฮ็ด เฮ็ดยากครับช่วงนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะครับเนาะ เกษตรกรปลูกกล้วยหอมทองของเรา เราก็สู้ๆครับ ผมก็เต็มที่แล้วล่ะครับผม อืม หน้าร้อนนี่กล้วยออกมา ออกเครือมาก็บ่ บ่งามเนาะครับเนาะ บ่ บ่เต็มร้อยครับผม มันจะเป็นแบบหน่วยบิดๆงอๆ มัน มันร้อนแรงครับ มันขาดความสมบูรณ์ อืม แปดหวี ต้นนั้นครับ ต้นสูงประมาณห้าเมตรกว่า น่าจะได้แปดหวีครับผมอะ ก็รอลุ้นครับว่าเพิ่นสิไปฮอดไส บ่ย้านหยังย้านแต่ต้นเพิ่นหักครับ เพราะว่าเบิ่งลักษณะแล้วมันอันนั้น มันร้อนแรง มันลวกครับผม ลวก ก็ค้ำไว้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ค้ำเกือบ เกือบทุกต้นแล้ว ต้นไหนใหญ่ใหญ่สูงสูงผมก็พยายามค้ำไว้ ก็เฮ็ดมา รู้สึกว่าเฮ็ดมาหลายแล้วครับ <coughs> เฮ็ดมาหลายปานนี้แล้วก็ต้องสู้ครับผม อืม นี่ก็ประมาณเจ็ดหวี น่าจะได้ ก็รอเบิ่งครับว่าผลงานสิออกมาเป็นจั่งใด นี่ครับผม เบิ่งติล่ะ อืม มันอ่อนครับ ร้อนแรง อากาศร้อนร้อน ก็รอเบิ่งครับ เขาว่า อ่า พายุจะเข้าภายในมื้ออื่น นี่ ก็รอลุ้นว่าขอให้มาแต่ฝนครับ ลมก็อย่าแรงปานใดครับผม เนาะ เราเข้าใจกันครับ โอ้ เฮ็ดยากหลาย ลมก็สิมาเอาเบิดมันก็บ่คือ ครับผมนี่ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับพี่น้องเนาะ เกษตรกรกล้วยหอมทองของเรา ก็อดทนครับผมอดทนถึงที่สุดครับ มาไล่เบิ่งว่า ลักษณะตอนนี้เราเราจะเอาแบบใดดีเนาะครับเนาะ ก็ต้องรออย่างเดียวครับเพราะว่ารดน้ำก็ได้แต่รดล่ะครับ รดน้ำไปแต่ว่า มันบ่มีอันนั้นนะ มันบ่มีความเย็นมันมีแต่ความร้อนครับเฮ็ดให้ต้นกล้วยเรา ถึงว่ากับเสียหายเลยนะครับกรอบเสีย ต้นกล้วยก็บ่เจริญเติบโตเต็มที่ครับผม ก็เฮ็ดได้เต็มที่สุดๆล่ะครับ อืม เบิ่งใบเหลืองใบหักใบงอเบิดครับ อืม เบิ่งต้น โอ้ย้านอิหยังครับย้านแต่มันหักเท่านั้นล่ะครับช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นมันสูงแล้วนะครับนะเราก็ หาไม้ค้ำ เบิ่งครับ เอ้า คลิปนี้ก็ มาบอกเกี่ยวกับเรื่องของหน่อเนาะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่วงนี้ก็ ปัญหาหลักๆก็คือว่าความร้อนครับความร้อน อะ อั่น อากาศแล้งหน้าแล้ง ก็สิเฮ็ดยากแหน่ หน่อก็เดี๋ยวแจ้งเนาะครับเด้อพร้อมมื้อใดจะบอกครับหน่อ ต้องให้เต็มที่ครับจั่งสิปล่อยออกไป ให้แข็งแรงเต็มที่เบิ่งบ่บ่มีโรคบ่มีหยังผมจั่งสิปล่อยคัน ส่ำใดส่ำหนึ่งผมก็บ่ปล่อยดอกครับเนาะผม สงสารครับคนเอาไปปลูกแล้วมันบ่เกิดนี่มันโอ้ เอ้า ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ